<laughs> อุ๊ย สิบดาบ สิบดาบ คนที่คิดถึงคุณตอนนี้เลย เป็นคนที่เพิ่งปะทะกับคุณไปเมื่อกี้นี้ <laughs> ถ้าคุณเพิ่งมีปัญหากับใคร นะคะคนนั้นแหละ เป็นศัตรูคุณก็ได้นะ ถูกต้อง คุณมีเซนส์รับรู้อยู่แล้วว่าใครกำลังคิดถึงคุณ อาจจะเป็นคนที่ทำให้คุณเสียใจ หรือคนที่คุณทำให้เขาเสียใจ หรือเพิ่งปะทะกันมาได้ไม่นานนี้เองนะคะ Five of Cups รู้สึกว่ามันมีความเศร้าใจความผิดหวังอยู่ในนั้นนะคะ ความเศร้าใจความผิดหวังบางอย่างอยู่ในนั้นเกิดขึ้น แม้แต่ตัวเราเองก็รู้สึกว่า มัน upset นะ มันรู้สึกแย่เหมือนกันนะ พลังงานนี้คือ เขาต้องการความเข้าอกเข้าใจ เขาต้องการแบบว่าการเคลียร์ ต้องการความ ดูแลใส่ใจนะคะ ต้องการความรับผิดชอบทางทางด้านอารมณ์อะอะไรมา <laughs> งงไหม ความสัมพันธ์นี้น่าจะ burnout น่าจะบางคนน่าจะเลิกกันไปแล้วอะนะคะ เพิ่งจบกันไปเนี่ย ถ้าไม่ใช่ก็คือคลิปนี้อาจจะยังไม่ใช่ของคุณ อาจจะเป็นคลิปที่โดนเฉพาะคนที่มีประเด็น อ่ะก็คือคนที่เพิ่งเลิกกันทะเลาะกันจบกันนะคะ แล้วเหมือนคำตอบมันชัดเจนมากเลยว่าต้องปล่อยกันและกันไปอะนะคะ มันเป็น timing ของ karma มันเป็น timing ของเวรกรรม อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราต้องหลุดหลุดพ้นนะคะ เออแบบพอมาเจอกันถึงจุดจุดหนึ่งเราหลุดพ้นจากเขาเขาหลุดพ้นจากเราอ่ะ มันเป็นการที่ต้องปล่อยกันและกันไปอ่ะ อืม คนเนี้ย น่าจะเป็นพลังงานของชาว ชาวธาตุน้ำธาตุดินนะคะ อืม มาดูสิคะว่าเขาเขารู้สึกยังไงกับคุณตอนเนี้ย คนที่คิดถึงคุณ เหมือนเขารู้แหละว่าเราไม่อยู่กับเขาแล้ว เขารู้ว่าเราต้องเลิกกันแล้วนะคะ แล้วเราก็ เขาก็ไม่ไม่อยากจะ เหมือนเราบล็อกเขาหรือเขาบล็อกเราด้วย มันต่างคนต่างใจออกอะ ต่างคนต่างใจออก มันมันมีเหมือนแบบ บุคคลที่สามมันมีเหมือนคนอื่นมาเกี่ยวข้องในเรื่องของ toxic การทำอะไรลับหลังกันเกิดขึ้น โอ้โห broken heart รักสามเศร้าอะค่ะคุณ รักสามเศร้า มาดูว่า ไม่รู้ว่าใครเป็นคนกระทำเนาะ แต่เขาก็น่าจะนั่นเหมือนกัน ตอนนี้ก็คือ สิ่งที่เขาคิดถึงคุณเขาคิดถึงอดีตนะคะ อดีตตอนที่ยังไม่ร้าย <laughs> เขาคิดถึงอดีตเขาคิดถึงแบบมันจะไปต่อยังไงอะไรอย่างเงี้ย คิดถึงแบบวันที่มันดีๆ คิดถึงแบบวันที่สดใสวันที่เดินทางด้วยกัน คิดถึงวันใหม่ ๆ อะไรอย่างเงี้ย เออ เคย เคยที่แบบมีประสบการณ์ร่วมกัน อือฮึ มาดูว่า ตอนนี้นะคะ เขาเป็นยังไง ตอนนี้บางทีเขาก็แค่อยากเอาชนะนะคะ เอาชนะกับสิ่งที่เราอะกับเขาเพิ่งทะเลาะกันไปนะคะ เขาเองเขาก็เหนื่อย ตัวคุณเองตัวคุณก็เหนื่อยนะคะ แต่หมอบัวรู้สึกว่าคุณก็หมดแรงไปเยอะเหมือนกัน เขาต้องการแค่แบบ เขาต้องการความสุข แต่เขาไม่รู้จะทำยังไงให้ ให้ความสัมพันธ์นี้มันมีความสุข เออ เหมือนเขารอให้ให้เราเป็นคนเติม เออ ซึ่งคุณเองคุณก็รู้ทุกอย่างแล้วว่ามันไม่แฟร์ มันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย เออ เขา เขาไม่ เขาต้องการแต่ความสุข เขารู้สึกว่าเขาคิดบวก เขารู้สึกว่า เออ เขาถูกอะไรอย่างเงี้ย เออ มันมีอีโก้แฝงอยู่ด้วย อ่ะ มาดูค่ะ สุดท้ายเขาฝากบอกอะไรคุณคะ สองดาบ เขาฝากบอกอะไรคุณ เขาฝากบอกว่าสิ่งที่คุณพูดไป มันอาจจะเป็นแบบพูดเพราะอารมณ์หรือเปล่า เขาหวังว่าคุณจะโอเคนะ เขาหวังว่าคุณจะโอเค โอเคเรื่องอะไร เหมือนจิตใจของ เหมือนหวังว่าคุณจะดีขึ้น อารมณ์คุณจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า หวังว่าสิ่งที่คุณเลือกอ่ะ มันจะโอเคกับคุณนะ ประมาณนี้ อืม แต่หมอบัวรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของพวกเรามัน มันมีทั้งแบบบทเรียน มันมีทั้งแบบ บททดสอบบทเรียนนะคะ เออ เยอะแยะมากมายซะเหลือเกิน เขาเองเขาต้องการการให้อภัยอยู่นะ อืม โอเคนะคะ ใช้วิจารณญาณนะ เลิฟๆค่ะ